สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ วันนี้คุณแม่ร้องตามคุณลูกนะคะ มาเที่ยวเนาะที่คาเฟ่นะคะ เขาเรียกว่าคาเฟ่หนุ่มโรงหมี่นะคะ เนาะจ้าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีหมอกควันนะคะ แล้วก็มีน้ำตกนะคะ เอ่อต้นไม้ธรรมชาตินะคะ ร่มเย็นนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ทางเข้าไป เอ่อคาเฟ่นะคะ เอ่อหรือว่าเอ่อกาแฟนะนะจ้ะ เอ่อ ตอนนี้โอ้ยกองเต้ก็เพลินนะคะอันมันเป็นหมอกขึ้นมาได้ยังไงนะคะ เด็กๆก็สงสัยกันเนาะ <laughs> เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะจ๊ะ สำหรับเด็กๆนะคะ เพื่อนๆก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะเนาะก็อยู่จังหวัดโคราชนี่เองเนาะค่ะ ก็อยู่อำเภอขามสะแกแสงนะคะเนาะจ้ะจากโนนสูงไปก็ไม่ไกลนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็แวะมาชมกันได้นะคะ หิวก็แวะมากินกาแฟนะคะ บรรยากาศดีดีจ้ะเนาะจ้ะ อ่านี่ล่ะนี่ล่ะจ้า ก็พากันมานะคะ พอดีเข้าไปทำธุระที่ตัวอำเภอนะคะเออลูกๆก็เลยเอ้าไป กินกาแฟกันหน่อยแล้วค่อยกลับบ้านนะโอ้เอา ตามใจคุณลูกๆนะจ๊ะก็พากันมานะคะ นี่คนก็เยอะแยะนะคะ มากมายนะคะ ก็เป็นร้านที่แบบ สะอาดนะคะ สะอาดแล้วก็ เอ่อผู้คนก็เข้ามากันทยอยเข้าทยอยออกกันทั้งวันนะคะ ก็ร้านก็จะเปิดแปดโมงเช้านะคะ ถึง เอ่อสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะ นั่นแหละจ้ะ คือก็จะทำการปิดร้านนะจ๊ะ ในนี้ ก็มีชั้นบนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเยี่ยมชั้นบนนะคะ นี่ ไปมุมมอง เอ่อบรรยากาศข้างบนเนาะจ้ะ เอ่อก็มี เอ่อหลากหลายนะคะ ต้องหามุมนอนมุมนั่งกัน ตามสบายนะคะ นั่งจิบกาแฟ เอ่อหรือว่าจะเป็นเบเกอรี่น้ำปั่นหรือว่าจะเป็นอาหารนะคะ มีหลากหลายมากๆเลยจ้ะอุ้ยมองไปดูสิโน้นกระท่อมนาเนาะ กระท่อมนาแล้วก็จะมี เอ่อทิวข้าวนะคะ ข้าวเขียวนะคะ ลมพัดสวัยนะอุ้ยบรรยากาศดีดีเนาะ นี่น้องกองเต้ก็กำลังนั่งรอเอ่อโกโก้นะจ๊ะนั่งรอโกโก้จ้ะ
เก่งเก่งอันนี้ มาให้แม่ถือให้
ไหนของกองเต้อันไหนโอ้ยน่ากินจังเลยนะส่วนของคุณยายก็จะเป็นมะม่วงปั่นนะคะ
ถือ อืม
แล้วก็จะ เอ่อของหลานอีกคนก็จะเป็น น้ำสตรอเบอรี่เนาะ
อ่าของยายอ่ะของยาย
ค่ะ อุ้ยน่ากินนะคะน่ากินมากแล้วก็ ของลูกชายก็จะเป็นกาแฟนะคะ ค่ะ ก็นั่งชมบรรยากาศกันเนาะ อิ่มท้องแล้วก็ลงมาอีกนะจ๊ะอุ้ย สะออนนะสะออนต้นไม้นะสะออนหลายหลายเด้อจ้ะ อ่าต้นไม้เขาก็จะทำ หมอกควันนะคะ มันจะเป็นไอเย็นเนาะเข้ามานี่เย็นฉ่ำเลยนู่นกำลังเซลฟี่กับเออน้ำตกนะคะ
อ่ารอแม่ด้วย
เอ่อส่วนน้องกองเตก็สนใจนู่นรังนกนะคะรังใหญ่ๆอยู่บนต้นไม้ <laughs> เขาก็ช่างทำเนาะ นะ จ้ะก็ผู้คนก็มาเยอะแยะนะคะ มา ชมกันเนาะแล้วก็มาหาที่บรรยากาศ เอ่อพาครอบครัวมานะคะ มา จิบกาแฟกันชมบรรยากาศนะจ๊ะข้างหลังก็จะเป็นโรงเลี้ยงไก่นะคะ นี่ที่จอดรถก็กว้างขวางนะคะ จอดรถรับได้ห้าสิบกว่าคัน ขึ้นไปก็นะคะ ได้เลยนะ เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นมุม เอ่อบรรยากาศดีๆนะจ๊ะ ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อนกเนาะเหมือนกับรังนกนะคะ ก็ทำสะพานขึ้นลง ก็ได้บรรยากาศเนาะข้างล่างก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้หลายอย่างเนาะโอ้โน่นของเต้ก็วิ่งเล่นสนุกสนานนะคะ นั่น ชอบชอบบรรยากาศแบบนี้ละสิ <laughs> อยากมาเที่ยวก็แวะมาได้นะคะ หนุ่มโรงหมี่ค่ะ